เวลาตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเนี่ย ก็จะบอกว่าเป็นลูกจ้างแล้วก็เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายแต่พื้นหลังเขาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นถ้าบังเกิดว่าทางฝ่ายความมั่นคงหรือว่าฝ่ายทหารนะครับอยากจะไปเจอเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปพวกเรามีข้อมูลทุกที่นะครับอย่าง อย่างคนนี้ก็แอบอ้างว่าเป็นทหารเนี่ยต้องไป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 หามาครับนี่แต่ว่าใครอยากจะรู้เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับแล้วก็ยังมีเรื่อง คนที่เป็นเจ้าแม่นี่ครับเป็นพม่านะครับแต่เป็นเจ้าแม่นะครับนี่คนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องโรงเรียนด้วยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้นะครับศูนย์ศูนย์การเรียนรู้เนี่ย เยอะมากซึ่งเป็นร้อยร้อยเป็นร้อยร้อยศูนย์นะครับเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับความมั่นคงไหมผมผมถือว่านี่มันกำลังจะทำลายความมั่นคงนะมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งทหารรับจ้างเข้ามาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาขอ ยื่นหนังสือเพื่อจะขอพบท่านผอส่วนนะครับเดี๋ยวให้น้องพูดต่อดีกว่าครับ
พี่สิงห์ดำแกไปพบตำรวจอ่าไปพบ อ่าเจ้าหน้าที่นะบอกเอานี่เอารูปไปแฉเลยรูปไปให้ดูเลย เนี่ยนะ พม่าพวกเนี้ยเป็นมาเฟียเลยผู้หญิงคนเนี้ยเป็นมาเฟีย นะเออเป็นมาเฟียแก๊งขายอะไรวะขายแพปลาอยู่ทำแพปลาเนี่ยแก๊งคนเนี้ยเป็นมาเฟีย เออเนี่ยมีข้อมูลอะไรผมผมเอาให้ได้หมดอ่ะผมไปสืบมาหมดแล้ว บางคนนี่นะโอ้โหปลอมปลอมปลอมเป็นทหารด้วยนะ เออเป็นทหารด้วยนะทหารต่างด้าวด้วยนะอย่างงี้ นะมีข้อมูลหมดนะเจ้าหน้าที่อยากได้ข้อมูลเหรอเดี๋ยวผมส่งให้เลยนะเออขนาดนั้นเลยครับเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวขนาดนั้นเลยเนี่ย แหมนะประชาต้องให้ประชาชนทำหน้าที่โอ้โห เออ นะประชาชนสิงห์ดำนี่ก็ขยันขยันจริงๆเลยนะฮะเออช่างสืบช่างสอบนะเนี่ยขนาดประชาชนเขายังรู้ข้อมูลนะท่านผู้ชม ทำไมเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้กันบ้างเนาะ ใช่ไหม เออ นะก็อย่างว่าแหละครับเจ้าหน้าที่เขา เขาเรียกว่าอะไรมีน้อย ทำหน้าที่ไม่ทั่วถึงก็อย่าไปว่าเขา ใช่ไหม เออ นะ ก็ต้องให้ช่วยฝ่ายประชาชนนี่แหละช่วยเหลือ นะครับก็เป็นเรื่องดีที่ประชาชนเนี่ยนะ ไปสืบเสาะข้อมูลมาให้เป็นเรื่องที่ดีมากอืม นะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งไปตามสืบเสาะว่ามันข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับก็อย่าให้นะประชาชนคนไทยนี่ได้รับความเดือดร้อน นะโอ้โหตอนนี้ก็พี่เต้ก็ไปปราศัยอยู่ใช่ไหมที่อะไร อนุสาวรีย์พระเจ้าตาก นะ โอ้โหไปปราศัยโอ้โหคนมาแน่นเอียดเลยนะครับ มาเป็นร้อยนะฮะ อืม นะมีลีน่าจังไปด้วยนะ นะฮะโอ้โหนี่ ขนาดประชาชนเขายังรู้เรื่องรู้ราวนะเอออ่ะก็ นะครับไป ตรวจสอบกันหน่อยกันละกันนะอืมประชาชนก็ค้นข้อมูลให้ขนาดนี้พม่ากลางนะเป็นมาเฟียเลยนะโหจริงหรือเปล่านะ เออนะครับ อย่าให้เนี่ยคนไทยนะบางทีพม่าเนี่ยเขาก็อ้างว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ นะพอไปจับไปตรวจไปค้นก็อ๋อผมเป็นลูกน้องผมเป็นลูกน้อง นะเออแต่จริงๆนะมันเป็นไอ้นี่เลยนะครับเป็นเจ้าของเลยแต่จ้างคนไทยอ่ะเป็นนอมินี นะ เออจ้างคนไทยมาเป็นหัวหน้ามันแต่ในฐานะจริงๆแล้วมันเป็นหัวหน้า <coughs> นี่นะครับพรรคประชาชนดูไว้เนี่ยนะ เออใช่ใช่ว่าคนพม่านี่เขาจะ ฉลาดน้อยที่ไหนหรอนะก็ฉลาดจะตายเออจะให้มาคงขึ้นทะบงขึ้นทะเบียนปะโถเอ้ย ไม่ดูเลยเล่หลนกล กลโกงนะครับมีเล่มีเหลี่ยมเยอะแยะมากมาย นะ เออสารพัดเล่สารพัดเหลี่ยมอะนะ ที่มันจะมาโกงอะนะต่อให้ลงทะเบียนอะไรมันก็โกงอยู่ดีอะนะคนพม่าใช่ไหม เออเดี๋ยวนี้เขาฉลาด นะครับ เออจ้างคนไทยมาเป็นหัวหน้าแต่ตัวเองฟอร์มเป็นลูกน้องหากินในประเทศไทยอย่างเงี้ยจะจับยังไงถามหน่อยอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยจะไปตรวจสอบยังไงอย่างเงี้ยจะมาขึ้นทะเบียนอ่ะ เออใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าพม่านี่ฟอร์มมาเป็นลูกน้องกันหมดแล้วก็จ้างคนไทยมาเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยทำไง เออ ตอบหน่อยสินะ เออพรรคประชาชนพม่าเนี่ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ